ดีหรือไม่ดีเนี่ย
อ๋อ โอ้ ไม่ ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรอกน่า
ไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรอกนะท่าน
เขาลือว่าอะไรนะ
อืม
อยากรู้นะพูดแบบนี้เนี่ย
เอ้ย
อ๋อ แต่นะ ลือเรื่องม้าท่านขี่ไวมากเลยน่ะ
ม้าข้ามันก็มีขายในคอกนะมันไวตรงไหนเนี่ย
เหรอ
โอ้ท่านอาจจะขี่ไวก็ได้นะ
เออ
เออใช่แล้ว
เออจะว่าไปข้าข้าบอกเทคนิคก็ได้นะต้องต้องต้องจ้าจ้ารัวๆน่ะ
อ๋อ
โอ้ ไหน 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 ขอแบบ ขอแบบท่าน ปกติที่ท่านขี่ไหนขอหน่อย
ไม่ขอขอ ขอเอ่อตัวอย่างหน่อยสิ
เออ ขอตัวอย่างหน่อย เดี๋ยวตัวอย่างเป็นยังไงน่ะ
จ้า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 แบบนี้นะ
แบบนี้เลยหรือไงน่ะ
ถ้าอยากให้ไวมากก็ต้องฝึกกระดกลิ้นด้วยแหละมันก็
โอ้
โอ้แบบไหนน่ะ
จะไวไวกว่า
แบบ
เราจะหมดลมก่อนม้าหรือเปล่านะ
ก็จะก็ต้องพักเป็นครั้งเป็นครั้งสิอย่างจะลงไปใต้ก็
อ๋อมีหายใจ
แวะแวะหายใจสักแบ็ควอเตอร์ก่อนแบบเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ไปแวะอีกทีก็ อาบาเดโลเนี่ยแวะหายใจนะ
แอง ชอบสีนี้เฉย
ดำแดงมี
ๆน่ะ
ตอนนี้มีแบ็กแอนเจิลกับอันนี้เปล่า เออ ขาวดำหรือเปล่าเนี่ย
เออ ใช่แล้ว
ท่านอยู่ขาวดำเหรอ
ไม่ได้อยู่ขาวดำ
โอ้ข้ามีเขาเหรอ ข้าดูมีเขาเหรอ
แต่ท่านชาย ท่านชายมีนะท่านขาวดำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ขาวดำ
อืม
ข้าไม่ได้อยู่ขาวดำ
ไม่ท่านน่ะขาวดำหรือเปล่า
ข้าเขา ข้าขาวเทาน่ะ
เขาขาวน่ะ
ขาวเทา
จริงๆเขาเขาขาวขาวแล้วเขาไปย้อมอ่ะท่าน Bosso
อ๋อเหรอ
ใช่อันนี้ขาวขาวไม่ใช่ขาวดำ
โอ้ยินดีได้รู้จักนะน่าชื่ออะไรน่ะ
เออ ข้าชื่อเดดลี่
เดดลี่ ท่านมีเชื้อสายจีนหรือเปล่า
อ๋อเขาชื่อ
ไม่มีเชื้อสาย
โอ้แต่สำเนียงสำเนียงแบบ ติดจีนนิดนึงนะ
อ๋อเหรอ ติดจีนนิดหนึ่งหรือไงน่ะ
ใช่แหละ เออท่านหญิงล่ะ
เออ
เขาชื่อมิลานี่
มิลานี่เหรอ
อ๋อใช่แล้ว
ไม่มีคาราวานจริงเหรอเนี่ย
คาปิบาร่า ล่ะ
เออ
ปล่อยสู่ธรรมชาติเหรอ
มีคนถามข้า น่าจะ ทั้งเมืองแล้วนะเพราะว่าตอนนี้น่าจะเหลือแค่ข้าเข้าเมืองบ่อยที่สุดอะ
อ๋อ
เออ
โอ้
มันเป็นปัญหาเรื่องหัวใจนะของหัวหน้าคาราวานอะ ช่วงนี้ก็พักรอ cooldown ไปก่อนสักเจ็ดวันคิดว่าเจ็ดวันน่าจะ เออ
โอ้ย เฮ้ย
เจ็ดวัน ไปเลย
ไปเลยน่ะ
เอ้า ท่านเห็น แม่นางชนเผ่าตรงนี้หรือเปล่าน่ะ
ไม่เห็นน่ะ
อย่าบอกว่าไปด้วยกันนะ
เห็น เห็นแต่ม้าเขาน่ะ
เมื่อกี้เขาก็ยืนอยู่ตรงนี้อะ
โอ้ โอ้น่ากลัวจริงๆแม่มดอำ
มันจะมีอะไรมากระชากเราไปหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิ เนี่ย
เจ้ากินเขาเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ถ้าข้ากินเขาเข้าไปข้างตัวอ้วนเหรอนี่น่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อเขาไม่ได้กินอ่ะทายน่ะ
ปกติทำอะไรกันอะไม่ค่อยเจอเลยนะ
อ๋อ ก็ไปกับคาราวานน่ะ
แล้วบอกไม่ได้อยู่คาราวาน
ก็ไม่ได้อยู่เป็นประชาชนแต่ว่าอยู่คาราวานไงเข้าใจหรือเปล่าน่ะ
และมีชื่อในคาราวานไหม
ไม่มี
อ๋อแต่ไปอยู่กับเขาเงี้ยเหรอ
อ๋อใช่
อยู่กับคาราวานอะไรน่ะ
ดาร์กอะ
ดาร์กเห็นไหมแต่งตัวแบบนี้
<laughs>
ดูก็รู้แหละ
นี่ไง
เออยินดีที่รู้จักนะ
แม่หญิง
เดี๋ยวข้าขอตัวไปล่าหมีก่อนนะเขาจะชนเผ่าเขาจะ พาข้าไปล่าหมีนะ
โอ้ ก็ท่านชอบล่าหมีหรือไงน่ะ
โอ้เชิญเลย
อืมใช่ข้าชอบหมีนะ
ที่วาเลนไทน์เยอะแยะเลยหมีน่ะปลูกข้าวโพดอยู่
อ๋อ
ฮะ หมีแบบไหนน่ะ
หมี
เอ้าไม่ใช่เหรอ
หมีผมสีทองเหรอ
ใช่หมีที่มีขนหรือเปล่า
เออ มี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 ขนใช่มีขนแต่ขนเป็นหย่อม
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวดูไฟเธอดูไฟ
ไม่คุยด้วยนะ
เดี๋ยวข้าขอตัวนะเหมือนเหมือนจะมีคนรอนานเออเขาบอกว่าคนนี้หรือเปล่าที่เขาลือกันอะไรข้าสงสัยเลยเขาลือเรื่องอะไร
หรือเรื่องเอ่อ จีบแม่หญิง ไปเรื่อยหรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหมถ้าไม่มีแต่คนปล่อยข่าวโคมลอยเนี่ย อันนี้เราจะไปที่ไหนนะ
ไป ล่าหมีไง
สสตรอเบอรี่ใช่ป่ะที่ที่ตรงผึ้งเลยเหรอ
ชอบไม่ใช่หรือไงน่ะ อืม
ที่ตรงเลี้ยงผึ้งเหรอ
ใช่นะ
ตรงเลี้ยงผึ้งมันมีกี่ตัวตัวเดียวเหรอ
มีสามจุดน่ะ
อ๋อเหรอโอ้เจ้านี่ นี่สินะความถนัดของชนเผ่าเนี่ย
ตอนข้าเกิดมาข้าโดนเอ่อกัดคอหมาป่าตายน่ะ
ตอนเกิดมากัดคอหมาป่าตาย
ใช่แล้วน่ะตาบอกมา
โอ้โห แล้วข้าจะโดนเจ้ากัดคอตายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรน่ะ
โอ้เจ้าเจ้าให้แซลมอนข้ามาเหรอ
หึ
เจ้าให้แซล
ใช่ข้าเอาไว้ให้กินน่ะ
โอ้เข้าใจมากเลยกำลังหิวอยู่พอดี
หิวข้าวหรือหิวหมีน่ะ ได้ยินคุยกับ ไอ้เจ้าคนนั้นน่ะ
เล่าให้เขาฟังว่าเขาเจ้ารอไปล่าหมีแล้วเขาก็ถามว่า ท่านชอบหมีหรือเปล่าไง
เคยเห็น กอริลลาหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยเห็นหรือไงน่ะ
ไม่เคยอ่ะ ข้าเพิ่งอยู่ที่นี่ไม่นานอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะกัดข้าหรือเปล่าน่ะ
มันไม่กัดนะมันแค่รูปปั้นน่ะ
เจ้าลิง อุ้ย มันแค่รูปปั้นใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยได้ยินแล้ว ตรงนั้นอะเห็นละ
ได้ยินหรือเปล่าตรงไหน
ตรงข้างล่างข้างล่าง ตรงนู้นตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหมนู่นอะ โอ้ย คนหนึ่งยิงหมีคนหนึ่งยิงหมาป่าแล้วมึง มึงเอ้ยตาย ไม่ตายวะหมาป่า เฮ้ยแล้วผมควัก เฮ้ยดีว่ะทรงดีวันนี้ มีกิสลี่ครับ ไป ดีจัง ได้ปะได้เคี่ยวหมีปะ ได้จริงด้วยครับดีมากเลยได้หัวใจด้วย กวางครับเอ้าเขาหายไปไหนวะ เอ้านั่นไงม้าปะ เรียกม้าปะ ผมหาไม่เจอ เจ้าไม่ตะโกนอะ ขี่เลย
ไม่เห็นข้าหรือไงน่ะข้าวิ่งไปใกล้แล้วไม่เห็นข้าหรือไง
ไม่เห็นน่ะเจ้าไม่ตะโกนอะ เจ้าใส่เขากวางพี่เรียกว่ากวางอะ
ให้ตายเถอะ
เออ สามศพ
แค่ขอเอวน่ะ
เอาเลยนะ วิวิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยช่วยน้องช่วยน้องดีช่วยน้องดี Bosso เอ๋ ตัวนี้เมอร์เซอร์คิวไป ตายไปซะ เมื่อกี้เจ้าไม่กระโดดกัดคอหมาน่ะ อยากเห็นนะ
ข้าโดนสั่งห้ามน่ะวิชานี้เป็นวิชาลับน่ะ
เอาเหรอ อยากเห็นซะหน่อย เสียดาย
โดนสั่งห้ามน่ะไม่งั้นมันจะเกิดการคลุ้มคลั่งน่ะ
อ๋อ แสดงว่าเจ้ามีเลือดหมาป่าไหลเวียนอยู่ในตัวสินะ อืม เออ ดีจัง อุ้ย ไปไหนวะ ไปไหน ไปไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถนัดเลย เป้าแบบนี้ ไม่ถนัดเลย ตาย ไป เออ ช่วยกันทำมาหากิน เอ้ยหมาป่าหมาป่า เออ ไป โอ้ย กู โอ้ย ทำไม ทำไมมันต้อง reload ด้วย ทำไมมันต้อง reload ด้วย ไป เมอร์ซี่คิวไป
กระทืบมันกระทืบมัน
ไม่ทืบอะกลัวมันเจ็บอะ
พี่ลงไปแล่เลย
เอ้าจะไม่เอาเหรอพี่ไม่ พี่มี
เอาแต่เนื้อน่ะ
อ๋อโอเค
พี่เก็บกระสุนข้าไปเยอะเลยน่ะ
ก็เดี๋ยวเอาเนื้อให้ เจ้าก็แย่งพี่ยิงหมดอะ